คุณพ่อครับทำไมผู้เล่นแต่ละตำแหน่งถึงมีจำนวนไม่เท่ากันครับ การจัดทีมฟุตบอลก็เหมือนกับการจัดสรรสินทรัพย์ที่ต้องกระจายการลงทุนในสินทรัพย์ที่หลากหลายนั่นแหละลูก ไม่มีทีมฟุตบอลไหนที่ให้กองหน้าลงสนามไปทั้ง 11 คนหรอกนะ การจัดสรรสินทรัพย์เหมือนการจัดสมดุลด้วยสินทรัพย์ที่แตกต่างกัน เริ่มจากกองหน้าที่มีหน้าที่สำคัญในการทำประตู เหมือนสินทรัพย์ที่มีโอกาสสร้างผลตอบแทนสูง เช่นหุ้น ถัดมากองกลางมีหน้าที่บุกหรือตั้งรับ เหมือนสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงปานกลาง ที่ไม่ผันผวนมากจนเกินไป เช่น กองทุนผสม ถัดมากองหลังมีหน้าที่ป้องกันเป็นหลัก เหมือนสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงต่ำ เน้นรักษาเงินต้นให้ปลอดภัย เช่น ตราสารหนี้ภาครัฐ หรือกองทุนตลาดเงิน ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ ผู้รักษาประตูที่มีไว้เพื่อป้องกันความเสี่ยงจากเหตุไม่คาดฝันต่างๆ เหมือนเงินสดหรือเงินฝากนั่นละ อย่างพ่อเองพอเริ่มอายุมากขึ้น การลงทุนที่เหมาะสม คือการมีกองกลางและกองหลังในสัดส่วนที่มากกว่ากองหน้า ดังนั้นพ่อจึงลงทุนในกองทุนรวมผสม กองทุนรวมตลาดเงิน และในบัญชีเงินฝากเพื่อเพิ่มสภาพคล่องอีกด้วย การจัดสรรสินทรัพย์ควรเริ่มจากการกระจายการลงทุน และกำหนดสัดส่วนการลงทุนในสินทรัพย์ต่างๆ ให้เหมาะสมกับเป้าหมายทางการเงิน และความสามารถในการยอมรับความเสี่ยงนะครับทุกคน กระจายการลงทุนดีมีชัยตั้งแต่ต้น ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานกลต.